ขอบอกว่าสาวๆที่ชอบทานหมากฝรั่ง เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย ชอบความท้าทาย และมีความมั่นใจในตัวเองสูง
นะคะกลับมาดูค่ะภาพยนตร์
ค่ะ
ไทย
ค่ะ
สั้นนะคะก็เป็นภาพยนตร์ที่ทำขึ้นมาเฉพาะเลยเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะคุณจะได้ดูฟรีในวันที่ 6 ธันวาคมนี้นะต้องบอกเลยว่างานนี้ดารานักแสดงเนี่ยภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์ด้วยไปดูข้อมูลกันนะคะเป็นโครงการภาพยนตร์สั้นโดยผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังค่ะเยอะเลยนะเนี่ยมีบัณฑิตทองดีปราโมทแสงสอนมนัสนันพันเลิศวงศกุล
อื ม
อื
อรรถพรทีมกร
ม
บงกฎคงมาลัยนะวรเดชดานุวงศ์กันกันจารึกนี่เป็นไงคะแต่ละคนคือชื่อที่เรารู้จักกันทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
คือตรงนี้เนี่ยจริงๆมีอีกเยอะนะแต่ว่าคร่าวๆแล้วก็ที่สำคัญหม่อมราชวงศ์เฉลิมยาชาตรียุคนนะคะโดยมีหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลในฐานะที่ปรึกษาโครงการเนี่ยร่วมด้วยส่วนนักแสดงล่ะมีใครบ้างคุณนกสินใจค่ะมีพิสมัยวิไลศักดิ์อุทุมพรศิลาพันธ์เวียสกลรัตน์ ออมขวัญอุสามณีนะคะเจมส์มาเต้ยพงศกรเจสซี่เมฆวัฒนาอเล็กซ์เรนเดลแต้วณฐพรโอ้เยอะเลยนะคะซึ่ง12เรื่องตรงนี้ค่ะจะเน้นแล้วก็ให้ความสำคัญกับค่านิยมหลัก12ประการในแง่มุมต่างๆตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะจัดฉายพร้อมกันในวันเสาร์ที่6ธันวาคมนี้นะคะรอบ
ค่ะ
11 นาฬิกาแล้วก็ 17 นาฬิกาที่โรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทั่วประเทศรวม 73 สาขารับชมได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ
อืม
คนเยอะแน่นอนรับรอง่แน่นโรงถ้าอยาก
ใช
คือน่าดู
ดูต้องรีบไป
เนาะ
เนาะ
น่าดูมากอะนักแสดงก็ดี
เฮ้ยเมื่อกี้อเล็กซ์เหรอ
ใช่
โอ้
อืมเพื่อนพี่เอง
คนนี้รู้จัก
โอ้ น่าดูเนาะ
เฮ้ยน่าดูมากๆอ่ะ
มาก
ต้องไปสนับสนุนค่ะบอกได้เลยฝีมือคนไทยเนี่ยไม่แพ้ต่างประเทศขอแค่แรงสนับสนุนอย่างเดียวเข้าไปได้ไกล
ค่ะ
เออจริง
เลยอืม
เนาะจากเรื่องของภาพยนตร์ดีๆนะคะต่อกันด้วยเรื่องของละครน้ำดีกันบ้างเตรียมลงจอให้คุณผู้ชมได้ชมกัน3เรื่องเลยในเดือนธันวาคมนี้ทางช่อง3ของเรานี่แหละค่ะ
ค่ะ
ทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะร่วมมือกับบริษัท Broadcast Television ผลิตละครโทรทัศน์ 3 เรื่อง 3 แนว เพื่อสร้างจิตสำนึกและค่านิยม
ค่ะ
12 ประการ ปลุกความดีงามในใจของทุกคน ละคร 3 เรื่องนี้นะคะได้แก่เรื่องแรก น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ซึ่งจะมีเนื้อหาปลูกฝังค่านิยมที่ดี
อืม
มีทั้งหมด
ค่ะ
6 ตอน จะออกอากาศทุกวันเสาร์ โดยเริ่มตอนแรกนะคะในวันเสาร์ที่ 27 ธันวาคมนี้ทางช่อง 3 และช่อง 3 SD ต่อมาอีกหนึ่งเรื่องละครเรื่องสัมผัสพิศวง ออกอากาศในวันที่ 10 ธันวาคม เวลา 13:55 น.
ค่ะ
และอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ละครเรื่องรากแก้วออกอากาศในวันที่ 31 ธันวาคม เวลา 13:55 น.ทางช่อง 3 และช่อง 3 SD เช่นกันนะคะ ละครทั้งหมดนี้จะมีเนื้อหาที่สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ทิ้งท้ายให้เยาวชนปฏิบัติตามแง่คิดดีๆ ซึ่งความจริงแล้วเป็นคุณธรรมที่ทุกคนถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก สามารถนำแนวคิดนะคะไปถ่ายทอดสู่คนอื่นและสังคม รวมทั้งปรับใช้กับตัวเองให้เกิดความสุขอย่างแท้จริงได้ สุดยอดไหม
ค่ะ สุดยอด
เนาะ
นี่แหละ แน
นะคะ
่
รอชมกันได้ค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วนะคะแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องรออีกต่อไปค่ะไปกันได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะเกี่ยวกับเรื่องของนาซาอวกาศต่างๆนานาเนี่ยนะคะก็ไปดูกันได้เลยเพราะว่าล่าสุดนี้น้องหมาใช่ไหมไลก้ากับเพื่อนนักบิน
เออ ค่ะ
อ่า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 
อวกาศเนี่ยก็ได้มาบุกรายการของเราค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยได้จัดขึ้นแล้วนะคะไปกันค่ะที่ BCC Hall Central ลาดพร้าวนั่นเองค่ะกับ NASA A Human Adventure นะคะ ก็บริษัทค่ายยักษ์ใหญ่ค่ะอย่าง BC Tero นะคะแล้วก็พันธมิตรค่ะซึ่งงานนี้นะคะก็จะมีนักบินอวกาศเนี่ยคนที่ 10 ของโลกเนี่ยที่ไปเหยียบดวงจันทร์มาแล้วเนี่ยเขาจะมาเล่าประสบการณ์นะคะในการขึ้นไปบนดวงจันทร์ให้ฟังกันด้วยค่ะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการค่ะเอาใจเด็กๆนะคะคนที่ชื่นชอบอวกาศเนี่ยให้พบกับชิ้นส่วนยานอวกาศพร้อมกับอุปกรณ์ต่างๆนะคะที่ผ่านการใช้งานจริงมาแล้วด้วยค่ะไฮไลท์ของงานนั่นก็คือเครื่องเล่นที่ให้ผู้เข้าชมเนี่ยได้ร่วมสนุกนะคะเป็น mentor นะคะสาวสุดแซ่บอย่างคุณลูกเกดมีธนีค่ะจาก The Face Thailand เนี่ยสลัดคราบลุคคุณแม่มางานนี้การันตีว่าสนุกแน่นอนเหมือนกับเข้าไปแล้วก็แบบไปเล่นนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
ดีใจมาก ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าอะไรที่เกี่ยวกับ Space Astronaut หรือ Space Shuttle เนี่ย เมืองไทยเนี่ย ไม่มีโอกาสได้ดูอยู่แล้วแหละ นอกจากว่าเรา search ตามอินเทอร์เน็ต แต่การที่ มี exhibition แล้วก็มี astronaut จริง ๆ ที่เคย walk on the moon มาก่อนแล้วคนที่ 10 นะคะ ได้มาเจอแล้วถ่ายรูปกับเขารู้สึกว่าตื่นเต้นมาก
ไม่ตื่นเต้น
you ไม่ตื่นเต้นเหรอ เดี๋ยวพอ when you're older you จะตื่นเต้น Yes.
น้องสกายอยากเป็น astronaut ไหมครับโตขึ้น
No way! No way!
No way. Why? ทำไมคะ
Because it's too hard, too hard.
Too hard.
Are you excited about this exhibition?
Yes, what we're going to go in and see?
Yes.
Yeah, good answer.
No.
อยากจะเชิญนะคะเพื่อนๆนะคะที่มีลูกมีหลานนะคะ แล้วก็อยากจะพาเขามาดูอะไรดีๆนะคะ บอกได้เลยว่าวันนี้เนี่ยที่เรามาเนี่ยเราไม่ผิดหวังมากๆเลยนะคะ จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอวกาศนะคะ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ BCC Hall Convention Center ค่ะ
ตายแสบอ่ะ
เนาะ
เลียนแบบแม่
Too high
เออ
ไปกันได้นะคะ 350 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ
น่ารักน่ารัก
ค่ะ
เด็กนะคะแล้วก็บัตรเนี่ยราคา500 บาทสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็350 บาทสำหรับเด็กค่ะก็ไปซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ
ค่ะ นี่
นะคะต่อกันด้วยเรื่องของเด็กน่ารักอีกคนหนึ่งเด็กคนนี้นะคะคุณผู้ชมสวยมากๆเธอได้ชื่อว่าเป็นเด็กหญิงที่สวยที่สุดในโลกนะคะเป็นเด็กหญิงชาวรัสเซียอายุ
ค่ะ
8 ปีเท่านั้นเองคริสติน่าพีเมโนวา
โอ
อายุแค่ 8 ขวบนะคะแต่ว่าเป็นนางแบบระดับอาชีพมาแล้วถึง
้
5 ปี
โห
เพราะว่าหน้าของเธอเนี่ยสวยเกินอายุมาตั้งแต่อายุน้อยๆแล้ว
โอ้โหเป็นนางแบบแต่3
นะคะ
ขวบไปสิงั้นน่ะ
ใช่ ทำงานมาแล้วนะคะถึง 5 ปีเลย
โอ
แล้วเธอเนี่ยได้รับความสนใจในโลกของ
้
โลกออนไลน์มากๆเลยนะคะคนเข้าไปดูให้ความสนใจนะคะดูเธอกันอย่างแบบคับคั่งถล่มทลายเลยทีเดียวแต่ยิ่งเธอดังยิ่งเธอได้รับความสนใจมากแค่ไหนตอนนี้เริ่มมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์แสดงถึงความกังวลต่อตัวเธอแล้วว่าความส่วนตัวอยู่ที่ไหนเพราะว่าอะไรเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยนะคะมีนางแบบเด็กอีกคนหนึ่งได้รับความสนใจมากๆเช่นกันแต่ตอนหลังเนี่ยความสนใจที่เข้ามาสู่ตัวเธอเนี่ยมันถล่มทลายมากจนน้องนางแบบเด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ยทนไม่ไหว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อ
นะคะต้องปิด Facebook ของตัวเองเพื่อหนีพวกโรคจิตที่ตามรังควานเธอ
โห เฮ้ย เข้าใจเข้าใจ
นะทุกอย่างมีสองแง่มุม
ใช่ใช่
นะคะ
ค่ะโอ้โหหมดเวลาแล้วเหรอ
ใช่
กำลังคิดถึงว่าถ้าลูกเราเป็นอย่างนี้บ้างแต่มันคงยากอะนะ
เป็นห่วงเนาะคุณแม่เนาะรักลูกใช่
เฮ้ยมีแววพี่ไก่คนน่ารักมากเลยอะนะลูกอะ
ก็ คือเวลาคิดเลยจะคิดไปถึงเรื่องลูกตลอดไง
นะคนเป็นแม่ก็แบบนี้นะรักลูก
ใช่แต่ คือลูกเราคงไปไม่ถึงเส้นทางนั้นแต่ว่าถ้าเป็นลูกเราเราก็คงสงสารเนาะ ขอบคุณมากๆเลยวันนี้เครื่องประดับของพวกเราเจมส์พีซบายชูชัยนะคะสวัสดีค่
ค่ะ
ค่
ะ
สวัสดีค่ะ
ะแต่ว่าอย่าเพิ่งสวัสดีนะวันพรุ่งนี้
อ้าว ขอโทษขอโทษ
เราเตรียมเรื่องราวดีๆนะคะไว้ฝากผู้ชมมากมายเลยแน่นอนวันพรุ่งนี้
เอาละคะค่ะ ค่ะ
วันที่ 5 ธันวาคมพวกเราคนไทยทุกคนนะคะจะรวมใจถวายพระพรแด่พ่อหลวงของพวกเราจะมีเรื่องราว้ดีๆมาฝากผู้ชมมากมายนะคะทั้งคนที่สะสมภาพของในหลวง
อ่าได ค่ะ
นะคะนักปั้นมืออาชีพที่ปั้นภาพแห่งในหลวงนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเดี๋ยวพวกเธอเนี่ยนะคะจะมามีเธอเนี่ยนะคะจะมาเล่าให้พวกเราฟังในรายการเลยถึงโอกาสที่ดีมากๆได้เป็นลูกศิษย์ของในหลวงเลยทีเดียว
โอ้ย
ประสบการณ์ตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเธอจะมาเล่าให้พวกเราฟังในรายการเลยติดตามให้ได้นะคะวันพรุ่งนี้ค่ะ
เป็นลูกศิษย์ ค่ะเดี๋ยวเราไปหาพี่ส้มกันคราวนี้สวัสดีแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ